โอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นอะไรนะ Pokemon Radical Red Randomizer Nuzlocke ถ้าถามว่าคลิปนี้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมคลิปนี้มาอธิบายก็พอยังไม่เล่นเยอะเท่าไหร่แล้วกัน เอาเป็นผู้ชายแล้วกัน อ้าวชิบหาย ชื่อว่า BLOX SUN นี่แหละเอ้ยไม่เอาคนเทพดีกว่า คน เทพ ถ้าถามว่าผมทำไมผมปิดเสียงเกมนะผมรู้สึกรำคาญ <laughs> รู้สึกรำคาญ อันนี้ชื่อว่า อะไรดี ชื่ออาบู อาบู นี่อาบู อ่ะโอเค นี่เราก็เป็นเลสนะเนี่ย โอเค ผมมันอันภาคนี้สามารถเพิ่ม speed ได้นี่แต่ถ้าไม่เพิ่ม speed มันก็จะดู lag ๆอย่างนี้ นั่นแหละ ผมก็จะเพิ่ม speed แล้วกันแต่ตอนสู้อะไรเนี่ย อ๋อ ให้เป็นระบบ Randomizer Nuzlocke เอ้ยทุยให้เป็นระบบ Randomizer ไหม โอเค อะไรเนี่ย yes yes หมด โอเคอันนี้ก็คุณแม่เราใช่ไหม ใช่ ก็สำหรับ pokemon ไอ้ Randomizer Nuzlocke นี่ก็คือ pokemon ทุกตัวจะสุ่ม ใช่สุ่มพื้นที่สุ่มตัว อ้าวว่าไม่ใช่มัน แล้วถ้าแบบผมเอาตัวไหนไปตายก็คือตัวนั้นก็ตายไม่สามารถเอามาใช้ใหม่ได้เลย เป็นไง โคตร hardcore มันก็คือ hardcore นั่น นะอันนี้ก็จะสุ่มว่ามันมีตัวอะไรบ้าง ก็จะ ใช่ผมบอกเรื่องการจับ pokemon อยู่ว่า หนึ่งพื้นที่จะจับได้หนึ่งตัวแล้วก็จะมี max raid max raid ก็จะจับได้อีกหนึ่งตัวใช่ แล้วมีอะไรวะ แล้วถ้าชนะยิมก็จะได้โควต้าอีกหนึ่งโควต้าคือจับตัวอะไรก็ได้หนึ่งตัวนั่นแหละ นั่นแหละ ก็มาเริ่มกันดีกว่า ผมอธิบายไปหมดยังวะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง อ่ะ ออกตัวแรก ยังไม่ทันละ ตัวที่สอง หน้าตาก็ดูไม่เก่งแล้ว อ่ะตัวสุดท้ายละ เดี๋ยว โอ้โห ขวาร้ายซ้ายอาปีงั้นเอาผมเอาขวาแล้วกัน ชิบหาย ชื่ออากันก้า นี่มันอาลา อารันแล้วกันอารัน นี่ถ้าผมตายตรงนี้ก็คือไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว เพราะว่ามันยังเริ่มอยู่ผมจะนับตอนที่ผมมี pokemon ตัวที่สองใช่ เฮ้ยชิบหายกดท่าผิดเอ้าชิบหาย โอ้โหเทิร์นต่อไปจะรับเราวะเนี่ยไม่เป็นไรมั้ง โห ถึกมากๆ โอเคชนะ ได้เวลฟรีก็โอเคอยู่ โอเค เฮ้ยไอคลิปนี้จะเป็น EP 1แล้วไม่ต้อง EP 0หรอก ก็เราก็ต้องไปหาแม่ใช่ไหมใช่ วันนี้นะโอเคแม่ก็จะหิวให้เรา เราก็ไปเอา คุยกับคนนี้ก่อนเหรอ ก็ไปหาคุณแม่ คุณแม่คือ แค่นี้ให้กูไปได้ใช่ไหม โอเคเรามี pokemon ยัง ไม่มีโอเคเรายังมี pokemon โอ้สกังเหรอขาทิ้งกันจะได้เวล ชิบหายเบอร์รี่โอ้โหเบอร์รี่แม่งไง ไอ้เจ๊กี้เอาเบอร์รี่กูไปเสียดโอ้ต้องออฟ โอ้เสียงเปลี่ยนเลย <laughs> เสียงเปลี่ยนเลยทีเดียว ชิบหายเลย อันนี้คือถ้า pokemon ผมตายไม่เกี่ยวนะเพราะผมยังไม่มีตัวที่2เฮ้ยนี่รางไทย น่าจะเยอะ43ก็น้อยนะ อันนี้โอ้ pokemon เซ็นเตอร์เยี่ยมเลย ฮิวก่อนฮะ เราต้องมาตรงนี้ก่อนแล้วก็เบอร์ แล้วไปหาอาจารย์โอคิโดะ ไปเลยกันไม่เข้าพุ่มเดี๋ยวตายไอชิบหาย เอาไม่เป็นไรเวล2มันมีท่าทีแค่ท่าเดียวอ่ะ ไอเมทัลซาวมันไม่ใช่ท่าโจมตีมันเป็นท่ารีบัฟ เจอโอคิโดะครับ ยังไม่ให้ pokemon ผมเลย อาบูนายก็มาแล้วบู นี่เราก็จะได้ โปเกบอลมาแล้วใช่ไหม ใช่5ลูกเนี่ย อ่ะ ตัวแรกจะออกอะไร ตรงนี้ ตรงนี้กันออก นก ก็ใช้ได้นะ ไปเลยโปเกบอลเดี๋ยวถ้าวันนี้มันไม่สนุกใช่ไหม ต้องเอาแบบช้าๆนิดนึง ไปเลย ชิบหายช้าชิบหายเลยโปเกบอลโก้ หนึ่งไอชิบหายเปิดเพลงใช่ไหม คงไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม ไอชิบหาย <laughs> ไอชิบหายปิดดีกว่า อ๋อเล็กเล็กเล็ก ไปเลยโปเกบอล โอ้เสียเวลาว่ะ โอเคได้ละ <laughs> เพิ่ม speed อย่างเงี้ยเร็วดิ อันนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยเป็นตัวเมียด้วย ฮินาโกะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ช่วงนี้ดูอนิเมะบ่อยฮินาโกะ มันชื่อ3คำอ่ะ อันนี้ถ้า pokemon ตัวไหนผมตายก็คือตายเลยเนี่ยเพราะมี2ตัวแล้ว เดี๋ยวซื้อโปเกบอลเพิ่มก่อน นี่เราจะมีตรงนี้ด้วยโควต้าอีกที่หนึ่งถนน22มาดูออกอะไรเอ่ย ได้แล้วมั้ง มันเป็นธาตุ normal อ่ะ อย่าขี้นะเว้ยทำไมรู้สึกมันเบาขึ้นเบาขึ้นวะ <laughs> ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ระแดงละ pokemon กู ติดเยี่ยม ไม่ต้องลุ้นเลย ตัวเมียอีกแล้วเหรอดูหน้าไม่น่าจะตัวเมียเลย ชื่อ ลิซ่า <laughs> ลิซ่าแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเอาของแป๊บหนึ่ง ตรงนี้จะมีของให้อยู่โอเคเอาแป๊บ แว่น โอเคใจใส่เบอร์รี่น่าจะคุ้มกว่า ไม่มีตัวอะไรดักใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเอาชิบหายอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้จะให้เบอร์รี่เรา โอเคงั้นไปฮิวก่อนเลยแล้วกัน เอ้ยเมื่อกี้ถนนที่2ใช่ไหมจับได้อีกตัว ตัวที่4ออกอะไรเอ่ยออก ช้าง ช้างชิบหายเอาแต่ไอจีเนี่ย ชื่อว่า โอ โก ไม่โอ ไม่แป๊บนึง อย่างนี้แล้วกันนะ มันเหมือนศูนย์มากเลย โอ ไอชิบหาย นี่มันโอเค โอโก ซัง โอโกซัง โอเค ที่เหลือก็ฟาร์มเวลใช่ไหม ฟาร์มเวลกับไอตัวนี้น่าจะได้อยู่ ตัวพวกนี้ฟาร์มเวลใช่ไหม เออขี้เกียจจังเลย มีแมวด้วย มีเฟกเอาโอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้ นี่จบตอนไหนเนี่ย ขี้เกียจอ่านนานซะด้วย จบตรงสู้กับไอตัวที่ให้ XP แชร์อ๋อมันชื่อรูบี้อ๋อใช่ใช่ใช่ ฟาร์มเวลตรงไหนมันเยอะกว่าเนี่ยตรงนี้มีตัวอะไรบ้าง มีร่าง3นี่วะ มีตัวนี้ด้วยเหรอตายไหมเนี่ยไม่โปรเทคด่วน ไอบอลไม่น่าตายสไปร์ มันมีสปิกกี้ชิลด้วย กี่แล้วเลือดเราจะลดอ่ะมัน มันไม่มีตัวอะไรสู้กับมันได้เท่าไหร่นะ ฮะ เมื่อกี้เวลเท่าไหร่นะ มีตายขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะเฮ้ยไม่ อ๋อ ผมมีกฎอีกข้อหนึ่งนี่หว่า ถ้าตาย pokemon ป่านี่ไม่นับ เพราะว่าผมจะฟาร์มเวล ตาย pokemon ป่าจะไม่นับ หรือพวก max raid ก็จะไม่นับ ฮะ ทำไมถึงไม่นับเลยเหรอ ผมกากยังไงล่ะ อ่ะ ฟาร์มเวลยาวๆ โอเค เดี๋ยวไปสู้กับไอ้นั่นเลย น่าจะไหวอยู่ น่าจะไหว น่าจะนะ นี่ ตรงนี้ผมก็จะฟาร์มไอ้ปลาวาฬนี่ มีตัวอยากได้เพียบเลย โอเค อันนี้ก็ถนนใหม่ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ถนนที่2 ใช่ อันนี้เป็นป่า forest เรามี pokemon แมลงไหม ไม่มี ตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็ตัวเดิมๆ อ่ะ ออก อ้าว ตัวเดิมนี่คือไม่นับนะครับ ผมลืมบอกนี่หว่า อ่ะ ออก เอ้ย ตัวเดิมอีกแล้ว ออก Intimidate ไหม โอ้ ไม่ Intimidate โอเค ไม่เป็นไร โปเกมอน เอาแตกด้วย pokemon อีกรอบหนึ่งนี่ เอ้า อีกรอบหนึ่งนี่ เออ สมาชิกคนที่5 ชื่อว่าด็อกกี้แล้วกันนะ มันเป็นหมา <laughs> ด็อกกี้ ด็อกกี้ อ่ะ ได้ละ ตัวอื่นมีตั้งเยอะแยะใช่ไหมวะ ไม่มี ไม่อยากสู้นี่ไง เอาโปเกมอนก่อน ตอนนี้ก็ได้เวลดีอยู่แต่ตีไม่ค่อยไหว มันเป็นธาตุดิน เออว่าต้องสู้เทรนเนอร์นี่วะ โอ้ สบายสบาย รู้สึกเริ่มไม่สบายแล้ว เฮ้ย ทำไมเลือดลดไป เฮ้ย เดี๋ยว เกือบตาย เปลี่ยนด่วน เห็ดบัตร เฮ้ย มีตัวแบกกันวะ เฮ้ย ไม่ใช่แบก เอ้ย แบกแหละ คำมาฐานของพี่บูธเลยนี่วะ โพชั่น ใส่ก่อน เราไปฮิวเลยด้วย เออ ไม่ต้องฮิวหรอก เก่งละ นี่เอาใส่ให้ตัวนี้สู้ก่อน จะได้เวลเยอะๆหน่อย เออใช้ท่าผิด ต้องเห็ดบัตร ไม่ตาย อะไรเนี่ย เฮ้ย มีเฟกเอาด้วยเหรอ ท่าดีว่ะ เดี๋ยวไม่มีท่าดี ได้แล้วมั้ง เฮ็ดบัตรดิ ไม่ได้อยู่ เวลมันห่างกันอยู่ ไอ้เชี่ยมันบัฟรัวๆเลย สวนมานี่เจ็บเลยเนี่ย เฮ็ดบัตร ทีเดียวล่วง ขี้ด้วย เดี๋ยวเอาเด็กใหม่ฟาร์มเวลหน่อยดีกว่า โอเค ข้ามดีไหม ไม่หรอก ไม่ต้องหรอก สู้เลย เปลี่ยน พี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยงลิซ่า ชิบหายสกูเบตไม่น่าตายนะไม่น่าตาย สวนอ๋อไม่ใช่สกูเบตเหรอท่าอะไรวะไม่รู้ช่างแม่ง หมาอีกแล้วเนี่ยสู้คนเดียวไหวอยู่ไบ เบาเบา เฮ้ยมันเบาจริงนะ ชิบหายเบอร์รี่อย่าไม่ดีไม่ดี นี่วะ อย่า potion กัน potion เดี๋ยวอันนี้ข้ามแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาสู้ เดี๋ยวต้องเก็บอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเอาตัวขึ้นหน้าด้วยตัวถึกๆหน่อยแล้วกันเช่นตัวนี้ แต่เรื่องมันไม่เจ็บช่างมันเถอะ ชิบหาย เจอเทรนเนอร์อีกนี่วะจะกลับไปฮิวไหมไม่ต้องหรอก จะขึ้น โอ้ยเบาเป็ดเลยฮะ เล่นไม่เจ็บมันจะชนะได้ไหมเนี่ยให้ปัดดิ ได้เลยมั้ง มาเลยรูบี้ กูพร้อมแล้วมาเลย <laughs> เอ๊ะ อะไรเนี่ย โอเค อันนี้ผมจะไม่แบบ speed แล้วกันนะ ใจเรื่องโอเค หาละแต่มันมีแค่2ตัวเองนะ งั้น speed ไปเลยดีกว่า เนี่ยมันมีแค่ที่เนี่ยจะชิบหายมันมีไม่น่าตายไม่น่าตาย จะขึ้น ตายไหม โอ้ยจิบจิบเลย รู้สึกไม่จิบแล้วนะจะไหวอยู่ โอเคตีก่อนชิบหาย โอ้โอ้เกือบตายนี่มาตีก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเผลอกด นกมา น่ะตัวนี้โคตรโกงอ่ะตีติดขี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเอาไม่ขี้ ขี้น้อยโอ้ไม่ขี้ตีให้เห็นให้ผู้ชมเห็นนี่มีนี่ได้ EP แชร์มาแล้ว เยี่ยมเลย โอเคไปจบ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวจับตรงนี้แล้วก็จบคลิปกันดีกว่า เดี๋ยวฮิวก่อน มาจับ pokemon กันดีกว่ามีตัวอะไรบ้างเนี่ย ไม่บอกเลยอ่ะ ออก <sighs> ส้นตีนเลยเนี่ย โอ้ pokemon กูท้อเลย มึงชื่ออะไรเนี่ย ชื่อบัคแล้วกันนะ อ่ะชื่อแมลง ไม่เอาเอาเป็นบัคอย่างนี้แล้วกันบัค ไม่นี่ดีกว่าบัค อ่ะ มาเลยหัวหน้ายิมบิน กูไม่กลัวหรอกนะมาเลย อะไร เฮ้ยทำไมเวลมันสูงจังวะ9เลยเหรอ พอถึงกันนี้ Flame Charge ตายเจ็บเจ็บ ก็อาจจะ1/3 1/3ชิบหายจะขึ้น ยืนไว้ ฮะทำไม damage มันเบาแค่นั้นน่ะ อ๋อเรา buff มัน1ระดับแล้วก็ def เราสูงอยู่อ่ะ ก็สบายเลย ดูดิเข้าแค่นั้นอ่ะขนาดชนะธาตุนะ easy easy งั้นเพิ่ม speed รัวๆเลย โอ้ easy กันไปแล้วโอ้ ไม่กลัว นี่โอ้ใช้ตัวเดียวก็ชนะได้ หรือเปล่าวะใช่ speed ได้เลย มี root โอ้ดีไหมเออคีว่ะ เฮ้ยกูมีเบอร์รี่เว้ยมัน root อีกแล้ว อ่ะ อย่า root นะเว้ย อย่า root ไอ้เด็กขี้ เกลียดมึง เบอร์รี่อ่ะ เฮ้ยเบอร์รี่ไม่ทำงานอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ใส่เบอร์รี่ไอ้เคี้ยนี่ก็หิวอย่างเลยฮะ หิวเหรอนี่ หิวใช่ไหม นี่พี่แชร์เยี่ยมเลย เนาะไม่น่าเก่งอะไรหรอกเอาที่ดูแล้ว โอเค โอเค พอละ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปหน้าก็จะเป็นคลิป pokemon อันที่คุยกับ pokemon นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว โอเค ไปละ บาย